เฮ้ยดีเทอร์ชั่นเหรอชิบหายแล้ว
มือหมดแล้ว
แอนดอ
มือหมดแล้ว
โอ้โหแม่งเอ้ยยังไม่น่าพาเลยแม่ง
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Card Game Center นะครับ
การ์ดเกมเซ็นเตอร์นะครับ
ในวันนี้มากับ deck ย้อนวันวานเนาะก็ตามปกคลิปแหละ
ใช่รายการมาด้วย
ซึ่ง มันย้อนวันวานก็จริงแต่เราจะมีการเสริมของใหม่มาด้วยเพื่อให้มันมีความมันในการเล่นเนาะ
ถ้าเกิดของเก่าเกินไปก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่
มันอย่าเรียกว่าไม่ดีเลยเราหาไม่ได้หมดอยู่แล้วอะ
ใช่เพราะว่าเราเริ่มเล่นตั้งแต่ภาค X
เราเริ่มอันนี้
ประมาณต้นภาค X
ใช่เรามาหา
ปลายเทปดี
ของเก่าเราก็หาไม่ค่อยจะได้อยู่แล้ว
มา
วืบ
ฟึบ
นี่
เฮ้
แน่นอนว่ามันจะต้องเป็น ไม่เป็นซองใสกับไม่ใส่ซองนะเพราะเพิ่งจัดกับบวกกับไม่มีซองใสแล้ว <laughs> เป็นเด็กเก่ายังไงก็เล่นอยู่แค่ชั่วคราวนะ
โควิดร้านปิดด้วยไม่มีซองซื้อเลย มา
ฝั่งนี้เริ่มก่อน Let the flag
แบ็ค
Darkness Dragon World
ดากอนโว
แม่ทัพอัศวินแห่งแดนชำระ Demi of Sword Dragon
ดัมมักเกอร์ดากอน
โอเค draw Charge and draw สมใส่
เฮ้ย
ชื่อว่าอะไรวะ ดาบของแม่ทัพอัศวินแดนชำระ เซตนี่
เราเล่นแต่ของใหม่นะของเก่ามาบ้าง
อ๋อ มันดูเหมือนของใหม่นะแต่มันมีของเก่าอยู่ด้วย เราย้อนวันวานนะเอาดำมาทะ เดมิออส เอ้ คอแอดเฟส
เฮ้ย
2 คีไปเทิร์นแรก
อะเฮือแล้วแปด
ไล่ ทำลายทิ้ง
เฮ้ย
เคาน์เตอร์ไปชาร์จ2 gauge เฟิร์ส1 life skill อันนี้เมื่อถูกทำลายใน attack phase จั่วการ์ด1ใบ skill ของ item เมื่อถูกทำลายจั่วอีก1 ใบ
ยังยังยัง
ไอ้นี่ skill มันก็คือเมื่อ monster ที่มีคำว่าอัศวินแดนชำระในทำลายในชื่อการ์ดนะนำไปบนสุดลง drop เฟิร์ส1 life จบ turn
โอ้โหแป๊บเดียวเทนดอ
ทำลายทีหนึ่ง ทำลายทีหนึ่ง
ชาร์จแอนดอ
เห็นไหมมีตัวเก่า <laughs> ใน drop
มาตาดากอนโวบ้าง บัดดี้คอไปช่องซ้าย
เฮ้ย
ดัมมังเกอร์ดากอน บัดดี้คอ
สวัสดีกิฟ
บัดดี้กิฟนั่นแหละ
แน่นอนว่ามากับแฟกโคตร original
คอซิสเตมิกไปช่องขวา
นี่ซิสเตมิกของใหม่นะ
เฮ้ย
ตัวนี้โคตรเก่งเลย
แล้วก็ทำการไล่ มังกร
สวรรค์ชั้น
สวรรค์ชั้นฟ้าจากหนึ่งเกตพลังยื่นหนึ่งหน่วยเก็บดอก3ใบเก็บ
เฮ้ย
เฮ้ย
เซตนั้นคุ้นๆนะ
แล้วก็ทำการจั่วการ์ด2ใบเจ็บมังไรแล้วเนาะ
<laughs> เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บแล้วเนาะ
เจ็บแล้ว ใช่ปะวะ
จั่ว 2ยัง
อ๋อ buddy call มันก็เลยเป็น 8
บัดดี้ 9
ไม่ตีไป2คีใช่ป่ะเป็น 8 buddy call เป็น9แล้วก็จ่าย
2ขีดแล้ว8
life ได้ skill
มาจะตีแล้ว
มาเลย
ตีกลาง
skill มันติดก่อนทำอะไรไหม
skill ติดทำลาย
ทำลายนะ skill เมื่อโดนทำลาย skill เมื่อถูกทำลาย แล้วลงช่อง drop ขึ้นมือจากนั้น
ขึ้นมือ
มีอัศวินแดนชำระโดนทำลายโม่หนึ่งฟื้นหนึ่ง
ถ้ามันทำลายนะแล้วก็ได้ฟรี2หน่วย3ขีดที่เข้า
ไล่ดราก้อนชิลโล่แห่งมังกรดำ
เฮ้ย จบ turn
Stand and draw ควรชาร์จอะไรดี
จะรู้ไหม
Charge and draw ไล่ จ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย หยิบ นำ monster ที่มีเพราะอัศวินแดนชำระ ในชื่อการ์ดไม่เกิน2ใบจาก drop เราขึ้นมือ เอาตัวนี้
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่อะไรก็ได้กับเดมิออส
โอเค
ดีไหมว่าดีไหมว่าดีแหละขึ้นมือ
อ๋อ
มา บัดดี้คลอแม่ทัพอัศวินแดนชำระเดมิออสซอสดราก้อน
ข้อเสียของร่างเก่าคือมันไม่มีโซนะ
ใช่มันไม่มีโซ
ทำลายง่ายมากเลย
คอ ครอสโบ
โอ้ เก่าๆทั้งนั้น
ฟอร์เมชั่นสุดเก่าแต่ตัวนี้ตัวใหม่นะแล้วก็ item ใหม่ด้วย มีตัวเก่าอยู่ อ่ะ
มา
ขอประกาศ Attack Phase
เลย
ภาคเก่าก็จะไม่มีเหลี่ยมอะไรทั้งนั้นนะ ไป ดื้อๆเลยหนึ่งคิ
เฮือและเก้า
skill ของ Crossbow เมื่อสร้างความเสียหายสำเร็จชาร์จหนึ่ง gauge เอาเดี๋ยวนะ power มันเท่าไหร่ 4,000 def มันเท่าไหร่
1,000
เอาข้างไป
โอ้โห
เดมิออส fighter 2คิ
เอื้อ
กด skill ของเดมิออส ขอทำลาย Crossbow แล้วกัน เพื่อ stand skill ของเซตโม่ฟื้น
โอเค
skill ของดาบจั่ว
อือฮึ
2คิ
เอื้อ
skill เดมิออสทำลาย stand skill โม่ฟื้นมันไม่ติดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะ ก็เลยฟื้นรัวๆ
อือฮึ
จากนั้น skill ของโบน call monster หนึ่งใบจาก drop zone แง่โดยจ่าย call
ว้าว
โดยจ่ายปะจ่าย
มันไม่มีคอนะ
ไอ้นี่มี power อยู่ 3,000 ตี systemic
โอ้โหไปแล้ว
ดาบตีดำ
ตาตีดำเนาะ
ตีเข้าไหมดีเท่าไหร่
5,000 5,000
เอาตีไม่เข้าอ่ะวาวไป ข้าง
เฮ้ยตีดำเว้ย
ดำมันจุด skill ทำลาย stand skill ของไอ้ตัวนี้เมื่อถูกทำลายนะจั่ว skill นี้โม่ฟื้น เลือดโคตรเยอะเลย เอาดำอีกรอบนึง
โอ้โห
จบ turn
เฮ้ยเคลียร์ว่ะเอาเทิร์นดอ
เคลียร์เคลียร์ขอเคลียร์ก่อนเถอะ เขาไม่มี gauge ไม่มีอะไรแล้ว
ชาร์จแอนดอ แกจะเสียใจ
เฮ้ยมีการขู่ด้วย
คอเบา
อุ้ยเบา
<laughs> ใจคิดหน่วย
เรา แน่นอนว่า
ในการคอ
ดราก้อนโวการ์ด
แล้วก็ skill เอา skill ใช้ skill แรกนะเอา3 gauge
สังเกตเอา
มี skill หนึ่งคือค้นหา item ที่เป็นมังกรทุเรียน
ใช่เราใส่ของใหม่ไปด้วยแล้วก็ใส่เบาไปด้วย
โอเค
<laughs> เพิ่มสีสัน นี่ไง
สวมใส่ มังกรเอ้ยสุริยันที่ได้รับสืบทอดซันชายอิมแพค
ซันชัย เฮ้ย
มันมี skill บอกว่าการนี้จะไม่สามารถถูกทำลายนะโอเค
ของใหม่กับของเก่าปนกันแน่นอนว่า list จะไม่ได้โหดนะ
แล้วก็ถ้า buddy อยู่ในสภาพ rest นะ
อุ้ย power เป็น
พลังจะกลายเป็น infinity
infinity
ที่สุดนั่นเอง
เดี๋ยวมันจะมี match สำหรับ deck full นะแต่ดำนี่ไม่น่ามี full นะเพราะไม่ได้เก็บตั้งแต่แรกนะ
ไปเลย
หุย
จ่าย2 gauge ว่านำ monster หนึ่งใบเข้า soul skill มันบอกว่าเมื่อ link attack นะ มันบอกว่าเมื่อการนี้ link attack กับเราเนี่ย link attack กับ item อ่ะมันจะทำลายทุกใบ แล้วก็จั่วการ์ดตามจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายแล้วก็ยิงตามที่ทำลาย
น่ากลัว น่ากลัว
โอเค จะตีแล้ว link attack 5 critical
ยกเลิกก่อนนะเคาน์เตอร์ชาร์จ1
อือฮึ
gauge จากนั้นผลตามมาคือ
ทำลายทุกใบ
ทำลายทุกใบ
ใช่
มันเกิดพร้อมกันในนี่มันติดไหม
น่าจะติดนะน่าจะติด
monster นี่มันถูกทำลายในชื่อการ์ดมันก็โดนทำลายไปด้วยไม่น่าติดอะ
ใช่ ยิง3หน่วย แล้วก็จั่วการ์ด3ใบ1 2 3
โหดร้าย
แล้วก็มี double attack 2 critical
แอะ
จบ turn
รอ
เป็นไง เป็นไงกลับมา ทำลายมาทำลายกลับ
ไม่ชาร์จแล้วกัน
โอเค
คอ
เฮ้ย
นี่ลายเก่าไปกันเกต
สภาพมืดๆหน่อยก็ขอไปนะครับ เพราะว่ามันโหเย็นมากแล้ว
มันเย็นละ คอไปช่องกลาง คอ
ช่วงนี้ลงคลิปน้อยน้อยหน่อยนะ เพราะว่าเรียนออนไลน์โอ้โหหนักมาก
แอนตี้เฟส
มาเลย
ดำ defense เท่าไหร่
ดำ defense 4,000
4,000
แน่นอน
link attack
เท่าไหร่อ่ะ โอ้ทั้งหมด
เกิน 4,000 อะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้เอ้ามันไม่ต้องลิงก์ก็ได้อะ 5,000 เพิ่งดู power คิดว่า 3,000
Soulguard อ่ะ soulguard
1 ขี
มีคีเนาะ เอือปล่อย
เดมิออตี
ตี พาว6,000
6,000
counter attack
เฮ้ย
เข้านะเพราะว่า defense ไอ้ power มันต้อง11,000
เดี๋ยว defense มันเท่าไหร่นะ
4,000
4 บวก 3เป็น
7
7อ๋อตีไม่เข้า skill ของเดมิออสทำลาย
อือฮึ
stand skill เมื่อถูกทำลายฟื้น1 life ยัด fighter ไปเลยดีกว่า2 คี
โอ้โหรัวๆเลยได้ด้วยมังกรเขียว
เฮ้ย เฉียบยัด fighter ไม่ได้ผล skill เดมิออสทำลาย skill ของมันเมื่อลง drop ฟื้น1หน่วยถูกทำลาย stand เอาดำไปดำมึงต้องตาย
เอ้ย ดำมันต้องตายแล้วล่ะจังหวะนี้ <laughs> มี final เฟสไหม
Final First
อัตตี้
ไล่ Distortion Punisher
ไล่
เฮ้ย
ไล่ <laughs> ผิดไล่แบบนี้ ฟื้น2หน่วย
เฮ้ย
skill แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดห่างกัน เกิน3หน่วยนะ ฟื้น3ลดโดนไป4 1 2 3 4
ปากกาจบ turn
ว้ากาปิดไม่ได้ stand and draw Charge and draw
เขารอดจาก Distortion ไปเหรอ
แน่นอน
เกจะหมดแล้ว
จ่ายใน gauge call Thousand Rapier เมื่อตีสำเร็จนะจั่ว
million ไม่ใช่เหรอ
million call ตัวนี้ไปช่องกลาง
ดูแต่ละตัว เก่าใหม่รวมกันอร่อยเลย
ตีแล้ว หนึ่งขี
แปะ
skill ขึ้นมือหนึ่งขี
แปะ
skill สำเร็จจั่ว double
แปะ
จั่ว ดิมิออส
เออ
สองคิดที่เขา
แปะ
จบ turn
รอ ต่างคนต่างเผาอะ ใครจะยอมวะไม่ชาร์จคอเดมิออสคอ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
อันนี้ใบบนสุดใช่ไหมใบบนสุดเข้าโซอ่ะ
ใช่มันสุด แม่ง
Final turn
เฮ้ย
attack phase มาเลยมาเลยหมดแล้วมือ
มาแล้ว
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยจะเคลียร์แน่เลย
สองคิ
โอ้โห ยัดเลย
กด skill บ้าเหรอหนึ่งคิไปก่อน
เอื้อ
หนึ่งคิ
เอื้อ
กด skill ทำลายขึ้นมือ
อ่ะฮะ
stand สองคิ
ตอนนั้นแตนปะ
เลยตัวนี้ stand ด้วย
ตอนแตนด้วยสองคีนะไล่
เฮ้ยฮิวไอ้นี่มันยังฮิวอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวฮิวก่อนสอง
ฟื้นไปอีกห้า แล้ว ยิวไปสองก่อนสองแล้วก็
ฮิวก่อนสองอ่ะถ้ามันต่ำกว่าห้า
ต่ำกว่าห้า
ฟื้นอีกสาม
โอเค
เป็นหก
เป็นหกโดนสองคี
อันนี้ทำลายเนาะ stand โดนไปแล้ว
อ่ะ
อ่ะไอ้นี่มีอีกหนึ่ง
สาม
กด skill
ทำได้อันนี้ได้ลุกได้หนึ่งครั้งเทิร์นนะ
stand
อ้าวมันลุกได้หนึ่งครั้งเทิร์นปะ
มัน อ๋อมันหนึ่งครั้งหนึ่ง turn
โอเค
ก็ไอ้นี่สองคิ
เอื้อ
กด skill อีกรอบ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
stand สองคิ
เอื้อเฮ้ยหนุกจริงนะหนุกจริง
โคตรเดิมพัน
ลองไปจัดดูลองไปจัดดูหนุกจริงหนุกจริงมา
ไม่ต้องลองหรอกเดี๋ยวเขาก็คงเล่นฟูฟูอ่ะเป็นออคอซอจ่ายสองเลือดอ่ะโคตรเปลืองเลือดเลยนะก็เดี๋ยวไปเจอกันแมตช์สอง
เกมสอง
อ่ะมาเกมสองมาเริ่มกันต่อรอบที่แล้วเดมิออสเริ่มก่อนตานี้ให้ดรัมเริ่มก่อนมั้ง
สูสีมากเลยเมื่อกี้
นี่แต่เดมิออสเดิมพันหมดมืออ่ะ
หมด
ต้อง
คือเมื่อกี้ถ้าเกิด
ถ้าไม่เดิมพันก็แพ้อ่ะ
ใช่ถ้าเกิดดำรอดโอ้โหแพ้แน่
ดำรอดแพ้แน่เพราะเลือดต่ำมาก
ถ้าเกิดไม่มีตัว stand เมื่อกี้จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่มีก็นั่นแหละเกมจบแล้ว
จะสังเกตไม่ได้สังเกต
เกมหมายถึงเดมิออสเนี่ยจบแล้ว มา
คราวนี้เริ่มก่อนเนาะ
ใช่ดำเริ่มก่อน
เริ่มก่อนดอ ทำการ Charge and draw คอบอล จ่ายไรคิวเอา ไอเทมขึ้นมือ ไว้ช่องกลางเลยกันไว้กัน ขึ้นมือ
เบาลงมาเลยเหรอ เอาเบาเสิร์ฟเข้มว่ะ
ทีละสองขี้ ยังไม่รีบใส่ยังไม่รีบใส่จบเทิร์น
ดอ เฮ้ยเราไม่ต้องพึ่งดวงเอ้ยเราไม่ต้องมาเสิร์ฟเทมอะไรกับเขาหรอกเราเป็นคนดวงดี
หนีใส่เยอะหรือเปล่า
ใส่ไปแค่4 ใบ
อ๋อ
นี้ก็ ฉันเราเป็น charge and draw โอ้โหบอกแล้วว่าคนมันดวงดีใส่ item
เพิ่งขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้
นี่คนมันดวงดีก็เงี้ยพอ buddy call
เฮ้ยจัดเต็มเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
มาเลยแอคทีเฟ
มา
ส ดิฟเท่าไหร่
4,000
4,000 โฮลี่เกฟ 5,000 ไป
5,000นะปล่อย
นี่มันไม่ใช่โฮลี่เฮฟมันเป็นซิลเวอร์สตาร์1คี
เอื้อ
ฮิตชาร์จ1เกต2 คี
ฮิตอีกอะ ฮิตอีกอะ
กด skill ของเดมิออสทำลาย stand skill นี่จั่ว2คี
ลองคิด
เอาไงเอาไง skill ของเดมิออสทำลายสวิลซิลเวอร์สตาร์ฟื้น1 stand ตี
เอื้อ
final เฮ้ย
ชาร์จเกต
จบ turn นี่
แตนดอ
deck อย่างดราก้อนโวมันคงไม่มีทางนี่มันจะไม่มีโล่หรอกนะ
รู้ดีนะด้วย ชาร์จแอนดอ สมใส่ ไอเทม
เฮ้ยหามาแล้ว มาแล้ว
คอบูมแลนดากอน
โอ้โหย สุโก้ยมาสิ
เดี๋ยว
มาสิ
เฮ้ยอย่าดูถูกนะอย่าดูถูกบูมแมลงนะตีสามวันเข้า
มา เฮ้ยไม่ให้
เฮ้ยชาร์จหนึ่ง gauge skill นำ มือเข้า gauge แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนำมันขึ้นมือ สองคีที่เข้า
แปะแปะ
double attack
ใส่ไหน
ใส่ fighter
แปะแปะ
คนอย่างฉันต้องตี fighter อยู่แล้วล่ะ จบ turn
ดรอ มึงขึ้นมาอะไรเยอะแยะเนี่ย item เนี่ยยัดไอ้ดอ
บอกว่าดวงดีไงดวงดี
<laughs> คอไอเทมเฟส
มาเลย
หนึ่งขีไป
เอื้อ
ไป
ฟื้นสองก่อน
โอ้โห
จากนั้นมีต่ำกว่าห้าฟื้นสามโดนสอง
ต่ำกว่าห้า เฟิร์นี่สาม ทำลายขึ้นมือ stand จั่ว สอง
เอื้อ
สอง
ฟื้นอีก
ยังมีเหรอ
มันฟื้นได้นะเพราะว่ามันไอเนี้ยม
เฮ้ยนี่ฝืนกดัเลย
น ฟื้นสองก่อน
ต่ำกว่าห้าหนึ่งสองสาม
เอาความจริงมันมีไอ้นี่ได้นะในดอกก็ได้
ใน drop ก็ได้ เทคติดเหมือนกันนะรับไปสอง
เอื้อ <laughs> เป็นไง ฉันเป็นนักฮิวในตำนาน
รักฮิวอีกอะ จบ turn
แบนเทนดอ
ไอ้ห่าเอ้ยฮิวเก่งมาก
ชาร์จแอนดอ เซต
โอ้ยมาแล้วโอ้เซต
ดากอนรีเทิร์นซิสเต็ม พอ
เขามาแล้วเซตเรายังไม่มาเลยอะ
มีอะไรอ่ะมีอะไรให้เล่นนะ
มาเลยแค่นั้นก็ได้
จะแค่นี้ก็ได้อีกอะ
<laughs> มือกี่ใบอะสามใบ
สามสามทีแล้ว
มา
เดมิออส
เขาจะทำลายเดมิออสเราแปะ
ชาร์จจั่วเอ้ยไม่ได้ฟื้นจั่ว
เอ้ย จะฟื้นทำไม
เอาขึ้นมือสองคิ
ไม่ไหวแล้ว
double attack
เอะเอะ
จบเซน
เฮ้ยหมดแล้วดอ ชาร์จ
เฮ้ยถ้าไม่ตายปิดนี่หล่อเลยเนี่ย
ดอ ถ้ามันมีก็ดีสิ คออีกรอบหนึ่งตัว
เดี๋ยว
ใส่ไปเยอะ คอว้า
คือโมโหใช่ไหม
ไม่ตายให้มันรู้ไปแอทเฟก
มา
หนึ่งคีไป
เออ
สองคีไป สองคีไป
อ่ะใช้ skill
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเกือบวางมือแล้ว โอ้
โอ้
โห
ตาย เนี่ยแต่ถ้าเกิดไอเนี้ยใบนี้ดีนะดีดีเอาไว้กันยกเลิก
ไป โอ้ใส่ไปด้วยเหรอนะ
ใส่ดิ
เดี๋ยวไปเกมพิเศษนะเกมสามเกมสาม
เดี๋ยวพิเศษพิเศษ
อ่ะมาสำหรับเกมสามนะเกมแมตช์พิเศษนะ
มา
สับไป ตัดให้
เฮ้ยเฮ้ย ลงคิวนะเอาเด็กวันวานวันวานใส่นะตรงนั้น
เออ
โอเค ตัดละ
อ่ะรอบนี้ตัดสินผู้เริ่มก่อนวืบ
เฮ้ย
เฮ้ยดำเริ่มก่อนวะ
ดำเริ่มก่อนละ
วืบ
จึ๊บ มา เราเริ่มก่อนเนาะ
มา
เคาน์เตอร์สแตนด์ ชาร์จแอนด์ เซต
เฮ้ย
ดากอนแล้วก็รีเทิร์นซิสเต็ม
เอาวะ
คอดัมบักเกอร์ดากอนไปช่องซ้าย
เฮ้ย บัดดี้คอแล้ว
บัดดี้ มา
มาเลยโอ้ย
สามกิติคอลโจมตี จบเทิร์น
Draw Charge and draw Set
เฮ้ย
เซตมันชื่อยาวอย่างวะบทเพลงแห่งแดงชำระทุ่งทำนองแห่งศึกต้องสาปมันเป็นที่เป็นนิรันดร์ โคตรยาว
<laughs> โคตรเป็นทางการอ่ะ
จงทำลายร่างนั้นเพื่อกายแห่งข้า
เอ้ย เอาว่ะ
อ่าฮะบัดดี้คอ เดมิออสซอสดากอน
เฮ้ย มาว่ะ
คอคลอสโบ คอสมใส่มือเหลือใบเดียวแล้ว แอทเฟส
มา
ดำดีเฟน
ดีเฟนซ์อยู่5,000
5,000 หนึ่งคีย์ไปก่อน
เอื้อ
ชั้นหนึ่งเกต ด้วยสกิลของคลอสโบ สองคี
เอื้อ เหลือแปดเอื้อ
หนึ่งคี
รับ
กดสกิลทำลาย สแตนสกิลนี่ชาร์จเกตสกิลโม่ฟื้น
แตน ปืน
ดำ
เฮ้ยดำ ต้องตีดำ
สกิลเดมิออสทำลายขึ้นจากนั้นลงดับขึ้นมือสกิลชาร์จหนึ่งเกตสกิลโม่ฟื้นสแตนดำ
โอ้โห โอเคปล่อย
สามขี
ไม่ยอมหรอกนะ
เฮ้ย
ไล่ดากอนชิวโลยมังกรฟ้า
จบเทิร์น
สแตนแอนด์ Charge and draw ไล่ มังกรสวรรค์ชั้นฟ้าเก็บตอบ3ใบ โจการ์ด2ใบ จ้ะ จ้ะ มาคอตัวนี้ ก็ทำการขอคอ เลเปีย สมใส่ item
โอ้ยเต็ม
จะตีแล้ว
มา
หนึ่งขี้
แปะ
skill เอาขึ้นมือ skill เซตทำงาน
เฮ้ย
เมื่อมีการขึ้นมือชาร์จหนึ่ง gauge แต่ความจริงมันติดไอ้นั่นก็ได้นะเดี๋ยวขอเลือกติดตอนชาร์จ gauge แหละไอ้นี่ดีกว่าขึ้นมือหนึ่งขี้
แปะ
จัว double attack
แปะ
จัว สองขี้
โลมังกรดำ
ข้าง
ตาย skill
จบ turn
ชาร์จหนึ่ง gauge skill โม่ฟื้นหนึ่ง
เฮ้ย จบ turn
ทำลายตัวหนึ่งชั้นด้วยฟาร์มนะ draw charge and draw call เดมิออส call มาอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
attack phase
หมดมือเหรอ
หมดมือแล้ว เลเปีย
เฮ้ยไอเปีย
สองคี
เฮ้ย
skill เดมิออส ทำลายตอนนั้น skill ขึ้นมือ skill ของไอ้นี่ชั้นหนึ่ง gauge skill ของเซต โม่ฟื้น stand
โอ้โห skill เยอะมาก
สามคี
โล่แห่งมังกรเขียว
สองคี
เอื้อ
จบ turn
เฮ้ยสูสี stand and draw อ๋อ
ตัดโล
charge and draw ข้อ ดัมบังเกอร์ดากอน โซโซ
เกตทะลุเฟรมแล้ว
จ่ายหนึ่ง gauge คนที่หนึ่งหน่วย
ไม่เร็ว drop เกิน10หรือยัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ใบ
9ใบพอดี
1 2 3
เฮ้ย 10ใบพอดีอันนี้
พอดีพอดี
พอดีเดะเลยโอ้โหดวง
โจกัส2ใบ พอ จะตีแล้ว
โอเค
ดิเมอส
ตีอีกแล้วอ่ะ skill ของเซตชาร์จ skill ของอันนี้โม่ฟื้น
โอเค
ติดกันแล้ว
skill นะชาร์จ จั่ว ขึ้นมือ
ชาร์จอีก
แล้วก็ skill นี้ชาร์จหนึ่ง gauge
วี2 gauge
3ขี้
3เขา1 2 3
2ขี้3ขี้ จบ turn
โอ้ยเหลือ4แล้ว เลือดเข้าเกณฑ์มากรอ
เหมือนกัน
Charge and draw
มือจัดเหลือน้อยแล้วล่ะ
บัดดี้คอ
เฮ้ย มา
Attack Phase
มันเลย
ดรัม
เฮ้ย โอกาส
ทำไมเลิกตีไดวะไม่กล้า
ตีไหน
ไฟเตอร์
โดยมังกรเขียว เฮ้ย โอเค
Final Phase ไล่ Distortion Punisher
ใจตีเกต
ไปตีเกตไป
เฮ้ย
สร้างความเสียหาย4หน่วย
ดิเทอร์ชั่นเหรอ มาแล้วไม่มีฮิวพัดด้วย เกียวของซิสเต็มทำงาน
เฮ้ยมันต้องรับก่อน
อ่ะต้องรับก่อน
รับไปปุ๊บอ่ะ
เวทมนต์
ดาโกเอเนจีโอ้ย
เลโกเนจี้เป็นเวทมนต์ฟื้น2หน่วย
แม่งจบเกิน
สแตน
มือหมดแล้ว
แอนดอร์
มือหมดแล้ว
ชาร์จแอนดอร์
ไอเทมจ่วงไม่ขึ้นอ่ะเลยมือหมดเลยไอเทมนี้มันขึ้นแทน
พอ จะตีแล้ว
มาเลย
ตีข้าง
อ้าว อ๋อไอเทมมันมี
หนึ่งขี
double อยู่แล้ว
ชาร์จจัว
โอ้ดูเฮ้ยไม่ใช่ว่ามึงเอาไม่ตายนะ
ขึ้นมือ สองขี
เฮ้ย
Final Phase ไล่
เฮ้ย
กาเกนทัวร์พันนิเชอร์
ไม่เอาเทมตีไล่ไม่ตาย
เอาชิบหายลืม
น
โอ้ยี่
มา เปิดเวท
เชี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยยังไม่น่าพาเลยแม่งโอ้กิน
พื้น2หน่วย
น่าเอาเทมตีก่อนแม่งไม่น่าหล่อเลย
จบยัง
จบเป็น
จอ
ติดหล่อแม่ง
ไม่ชาร์จ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไล่ แคทคอร์สของมันก็คือ พลังชีวิตเราจะกลายเป็น3นะแล้วก็ทิ้งมือทั้งหมดแต่ไม่มีมือให้ทิ้งจั่วการ์ด4ใบ
เฮ้ย ถ้าเราไล่แบบไม่มีมือต้องทิ้งได้ไหม
เดี๋ยวยังไม่ได้ดูมือเอามาดูดิเทคนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้รายการนี้ได้เมื่อมี4หน่วยหรือมากกว่าก็คือไม่มีก็เหมือนดากอนิกกีมัว เหมือนดากอนิกกีมัวเลย
เชี่ยโอ้
มือ
อยู่ดีๆเขาได้มือเฉยเลย
อบิสซิมโฟนี จบการ์ด2ใบ เปลี่ยนเทมแป๊บ
ถ้าเกียร์ข้างนี่แบบ ยอด
คอเดมิออส
โอ้โห โอ้โห
<laughs> ใบสุดท้ายแล้วดูว่านะดู1 2 3หมดเด็กแล้ว <laughs> มันขึ้นมาบ่อยจัดเลย แอทเฟก
มา
จำมีโซไหมไม่มี
ไม่มีแล้วจะทรมานอะไรกูอีกอะ
ข้างเฮ้ยดำมัน5,000นี่ตี2ขี้
เออ เออ
ไม่มีโล่ มาก็จบเพียงเท่านี้นะสำหรับเด็กเก่าย้อนวันวานนะ
หนุกดีนะหนุกดีนะ
มันหนุกเอาของเก่ามาสู้ก็หนุกกันดีนะก็เรา ภาคชินมันยังไม่มานะเราก็ทำนี้ก่อนนะ เหงาเหงาเล่นๆเอาเด็กเก่ามาสู้กันก็หนุกดี นะก็ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Card Game Center ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again เจอครับ bye
บาย
新的な自分でいたいから無謀だと笑われてもいさ。